สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารับประทานอาหารอีสานนะครับ รสแซ่บ ซึ่งเป็นอาหารอีสานที่ผู้คนส่วนใหญ่เขาชอบรับประทานอาหารนะครับ โดยเฉพาะมื้อเที่ยง คนส่วนใหญ่ทั่วทุกภาคนะครับ ชอบรับประทานอาหารกันมากเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ส้มตำปลาร้านะครับ น้ำเต็มจานเลยนะครับ แล้วปีกไก่ทอดกรอบ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะครับ เห็นแล้วน่ารับประทานมาก อาหารอีสานส้มตำไก่ทอดเนี่ยส่วนใหญ่รับประทานกันทั้งนั้นนะครับ โดยเฉพาะคนอีสานขาดไม่ได้นะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ ที่อยู่ในกระติบข้าวนี่แบบ นี่ครับ ปีกไก่ทอดกรอบ แล้วก็น้ำหวานๆ นะครับ โค้กเย็นๆ ดื่มแล้วชื่นใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทานกันเลยนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ ปีกไก่ทอดกรอบๆ ร้อนๆ เลยนะครับ กินกับส้มตำปลาร้า โอ้โห เห็นแล้วนี่ขาดไม่ได้นะครับ คนอีสานนี่ขาดยังไงส้มตำนี่เป็นหลักเลยนะครับ ส้มตำกับข้าวเหนียวครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูก่อนนะครับ รสชาติ น้ำแบบเต็มจานเลยนะครับ นี่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดด้วยนะครับ สดแบบร้อนๆ เลยนะครับ โอ้ กลมกล่อมมากเลยครับ น้ำโค้กหวานๆ เย็นๆ เจี๊ยบเลย เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะครับ มื้อเที่ยงในวันนี้ เป็นอาหารอีสานรสแซ่บนะครับ มีส้มตำปลาร้า เสร็จแล้วก็มีปีกไก่ทอดกรอบนะครับ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ข้าวเหนียวร้อนๆ แล้วก็น้ำเย็นๆ น้ำโค้กเย็นๆ หวานอร่อยชื่นใจนะครับ กินเป็นประจำนะครับ ขาดไม่ได้เลย อาหารอีสานเนี่ย ข้าวเหนียว ส้มตำ ไก่ทอดเนี่ย ขาดไม่ได้เลยครับ โดยเฉพาะคนอีสาน แต่ก่อนตอนที่ผมเป็นเด็กๆ เนี่ย กลับมาจากโรงเรียนนะครับ อาหารอีสาน ส้มตำเนี่ย ยังไงก็ต้องกินทุกวันครับ ไม่กินไม่ได้ ขาดไม่ได้เลยนะครับ คนอีสานก็บอกว่าถ้าไม่ได้กินส้มตำเนี่ย มันไม่ค่อยมีแรงว่างั้น ถ้าได้กินส้มตำหน่อยเนี่ย ยิ่งรสเผ็ดๆ จัดๆ กินแล้วแบบ โอ้โห เหงื่อแตกออก ไหลหยดเป็นทางเลยเนี่ย อย่างนั้นน่ะสะใจดีนะครับ ในการกินส้มตำ แต่ว่า ถ้าเรากินมากๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ท้องไส้ก็ปั่นป่วนเหมือนกัน กินเผ็ดมากนะครับ ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับ ที่ใครที่สนใจที่ชอบที่อยากจะรับประทานรสเผ็ดจัดนะครับ ก็จัดไปนะครับ ตามแบบฉบับของแต่ละบุคคลนะครับ ที่ต้องการรสไหนนะครับ เขาก็มีบริการให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรสขนาดกลาง รสเผ็ดเล็กน้อย แล้วก็หรือว่าเผ็ดจัดนะครับ เนี่ยเราก็ดื่มน้ำเย็นๆหวานๆ น้ำโค้กนะครับ ใส่น้ำแข็งเย็นๆ ชื่นใจ แหมหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จใหม่ๆนะครับ เราก็ได้น้ำโค้กเย็นๆ หวานอร่อยชื่นใจ ก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับ กินอาหารอีสานกับน้ำโค้กหวานๆ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ